Horwang Sisters พิเศษมากๆ พิเศษแบบสุดๆ
พวกเรา WayV คิ้วแบบแฟนคลับละลายแบบโอ๊ย
เขินไม่ไหว งงแล้ว
อยากมาหาเวจนีไทยบ่อยๆครับเรานะครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะวันนี้นะคะ Horwang Sisters พิเศษมากๆ พิเศษแบบสุดๆ เพราะว่าเรามี global artist มาเยี่ยมถึงรายการของเรา WayV มาอยู่กับเราค่ะ
WayV 안녕하세요 웨이비입니다. สวัสดีครับ
สอนเววี
웨이비입니다. สวัสดีครับ WayV 안녕하세요 웨이비입니다. สวัสดีครับ
แล้วพี่คริสกับพี่พลอยก็น่าจะแบบทำอันหนึงนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องทำท่าของเรา คิดให้หน่อยได้ไหมว่าจะเป็นท่าอะไร
Horwang Sister
สวัสดีค่ะ พวกเรา Horwang Sisters Good idea good idea thank you
สวัสดีครับผมเฮนรี่ครับ
สวัสดีครับผมยังยังครับ
สวัสดีครับ ผมเต้นครับ
สวัสดีครับผมชื่อคุณครับ
สวัสดีครับผมชื่อชาวจินครับ
ไปมาหลายประเทศแล้วอะเห็นว่า WayV เนี่ยมาเมืองไทยหลายครั้งแล้วชอบอะไรในเมืองไทยบ้างคะ
บ่อยมาก
พวกเราก็มาประเทศไทยกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ แต่มาทุกๆ ครั้งก็แบบทุกคนแบบให้ energy เหมือนเดิมทุกครั้งให้เพิ่มขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกแบบอยากมาเจอแฟนๆชาวไทยมาให้มากขึ้น
ไหนๆเดินเป็นคนไทยได้สอนเพื่อนๆภาษาไทยบ้างไหม
เอาจริงๆไม่ค่อยได้สอนภาษาไทยกับเขาครับ แต่ตอนที่แบบเราเริ่มมาแบบโปรโมชั่นประเทศไทยอยู่ดีแบบเพื่อนๆเขาแบบมาถามกันเอง I เรียนจาก YouTube แบบพูดเนี่ยถูกไหม
นี่เมื่อกี้นี้ตอนที่เขาสวัสดีค่ะเป๊ะมาก
ใช่เฮนรี่พูดอะไรได้อีกคะ
ฮัลโหลแม่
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 เวลาอยู่กับพี่เจนเนี่ยเขาก็จะชอบโทรศัพท์คุยกับแม่แล้วเขาก็จะฮัลโหลแม่
สามารถแบบเช็ค pronunciation เขาได้เลยนะครับ พูดช้าๆให้เขาฟังแล้วเขาแบบพูดกลับ
กินข้าวหรือยังครับ
กินข้าวหรือยังครับ
เหมือนมากเลยอะผมรักแฟนคลับที่นี่มากครับ ผมรักแฟนคลับที่นี่มากครับ
ที่นี่มากครับ
ชีเป๊ะอยู่นะ
เมื่อกี้พูดเรื่องตอนเก็บตัวด้วยกันเนาะ คือทุกคนน่ะมาจากหลาย ๆ ที่อย่างแล้วตอนที่มาเจอกันเนี่ย มันมีอะไรงงๆบ้างไหมกว่าจะเข้ากันได้อย่างนี้ เพราะตอนนี้เขาดูรักกันมากเลยอะ
กว่าจะ พูดภาษาให้มันเข้าใจกัน
제가 처음 그때 처음 왔을 때 이미 쿤 형, 텐 형이랑 헨리 있었어요. 근데 그때 왜냐면 그 중국 사람이니까 그때 너무 친절하고 이렇게 친하다가 I asked him like, "Oh, you speak English, right?" And he said, "Oh, I speak English." And then it's like we just start talking. And then like the last one was Xiaojun.
Yeah.
Well, when he came, we just like, because he's kind of like an outgoing person, so we just got close really easily.
เหมือนอย่างเขาก็เรียนจาก international school แบบรู้จักหลายภาษา ตอนแรกมาเจอกันก็เหมือนแบบชิลมากเลยครับ ไม่ได้มีอะไรมาก
พอชิลอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีวันที่แบบว่าอารมณ์เสียบ้างวะ
เวลาคนอยู่ด้วยกันเยอะๆ
เยอะ
คือเพราะว่า you multi language
ผสมไปหมดเลย
Korean, Chinese,
English, Thai, everything.
พวกเราแบบมีอะไรพูดกันเลยครับ อันนี้คือข้อดีของ WayV แต่ว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยทุกคนแบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่พอใจกันเรื่องด้านนี้นะคือแบบคุยกันเลย แต่ตอนที่ทะเลาะกันนี่คือแบบภาษาเนี่ยผสมจนแบบเละมากครับ อังกฤษจีนเกาหลีแบบผสมจนกลายเป็นแบบ
เป็น your language.
그리고 평소에 우리 얘기하는 습관도 그 있어요. 예를 들어 저랑 텐은 평소에는 한국어 위주로 하는데 뭐 텐랑 양양 영어로 했는데 근데 여기 두 분 그 핸들이랑 샤오준은 광동어로 써요. 네, 그래서 서로 서로 다 달라요.
แต่ทุกคนเข้าใจเหรอ
네. 네.
พูดถึงเรื่องแฟนคลับบ้างดีกว่า รู้แหละว่าแฟนคลับรักพวกคุณมาก ๆ อยากจะรู้ว่าจริง ๆ แล้ว point ของเราที่ทำให้แฟนคลับชอบเราสุด ๆ ไปเลยเนี่ยคืออะไร
Yes.
So like when they start first they saw us debut and how we became us now and how our fans also like grew up with us. I think that's kind of like the deep connection between we and our WayZenNi.
เหมือนแบบ WayV เวลาเราถ่ายคอนเทนต์หรือถ่ายชีวิตประจำวันเราจะไม่ค่อยแบบสร้างแบบ image มากเลยขนาดนั้นนะครับ คือเราก็จะชิลๆของเรา ถ้าดูแบบในคอนเทนต์ WayV จะมีอะไรที่แบบตลก เฮ้ย อันนี้ออกได้เหรอ แฟนๆ WayV น่าจะชอบ WayV ในการที่แบบเป็นธรรมชาติ แล้วตอนอยู่บนเวทีก็เหมือนแบบทำงานอย่างจริงจังนะว่า
ล่าสุดเพิ่งเห็นโชว์ของยิปแซง
โอ้
เป็นไป
อ๋อครับ
ไปมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นครั้งแรกที่ไป fashion week ที่ปารีสเป็นประสบการณ์ที่ดีครับรู้สึกสนุกชอบแบบยิปแซงอยู่แล้วเนี่ยก็เลยไปตอนแรกตื่นเต้นมากแบบไม่รู้ทำตัวไงแบบตอนนั่งรถแบบมือสั่น แต่อยู่ดีเขาก็เปิดประตูแล้วบอกให้ลงตอนนั้นคือแบบ acting อย่างรุนแรงมากแบบ I confident มากแต่ในใจ I แบบ
สุด
อ๋อสั่น
เท่สุด
อ๋อขอบคุณ
คือต้องเห็นภาพ เสื้อดำนี่
ให้พี่เต้ลองทำดูดีกว่า
Fashion
ต้องดูกระเป๋ากระเป๋าเมื่อกี้ต่อ
มือสั่นเหรอ
ได้ข่าวว่ามีคนหนึ่งชอบแมว
แต่พวกเรา
แก๊งแมวเหรอ แล้วมีใครเป็นแก๊งหมา
No, we no
Dog. I with dog.
Yeah. We at home we have six dogs, five cats.
อันนี้เป็นเรื่องที่แบบแปลกมาก ประเทศไทยคนเราเลี้ยงสัตว์เยอะ ตอนที่เต้นไปบอกพวกเพื่อนๆว่าเต้นเลี้ยงสุนัข6ตัวทุกคนแบบ6ตัว แต่ที่บ้านเราแบบเป็นอะไรปกติมากๆเลย
มาถึงช่วงเล่นเกม really easy game. So the game is called Who Is. We all know that all of them love Thai food so much, but who eats the most?
ไม่ได้ One, two, three, point.
Why you said yourself?
Yeah, I point myself because when I'm in Korea, when I'm in Seoul at my dorm, I order a lot of Thai food.
Oh, okay.
ทำไมคนนี้กินเยอะสุดอ่ะ
저는 진짜 저 텐보다 태국 음식 잘 먹은 것 같아요. 저는 자주 태국에 제 숙소에 똑같이 숙소에서 많이 시키고 가끔씩 진짜 태국 음식 그런 집도 가서 먹어요. 매점 가서 먹어요.
ถามทุกคนนิดนึงว่าชอบกินอาหารไทยอะไรอ่ะ
Green curry.
โอ้แกงเขียวหวาน
ผัดกะเพรา
มาจาก
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพรา
Thai chicken wing and Thai milk tea a lot.
Thai milk tea ชานม
포카폰 커리.
ผัดไทยละกันผัดไทย
ผัดไทย Original. Okay, let's go to next question. Who wakes up like the hardest? Who wakes up the hardest?
Two, three, go.
You know why his name is 10? He always comes 10 minutes later. <laughs> 10, 10! Because he can't hear the alarm clock.
Yeah.
Really?
우리뿐만 예.
It's like beep, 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 and he doesn't wake up.
So everyone gets annoyed and go turn it off, right?
진짜 우리뿐만 아니라 우리 키우는 고양이도 가끔씩 그 알람 그 소리 나는데 근데 우리 키우는 고양이 이렇게 이렇게.
Not massage, oh, not massaging.
ไม่ not massage.
Wake up.
Yes, right.
Who is the funniest?
One, two, three.
Oh!
You.
You.
He asked me to call him baby, like.
He has like a lot of like jokes just coming out randomly. I don't know how he thinks of that. It just comes out so natural, and then everyone just laughs in the car.
You funny?
<laughs> You funny?
Like a funny type.
Yeah, I'm not a funny type.
Ah.
เอ๊ะ
Hey.
From all your friends, I think you are. <laughs> Who is the most reliable or helpful?
One, two, three. Everyone same answer.
Our leader.
Oh, leader, big brother.
What is the most thing that you help the most?
Wi-Fi ไฟฟ้าไฟ
그러니까
กับข้าว
그냥 생활 쪽에서 있는 문제 다 거의 다 저를 찾아요.
อย่างที่น้องเต้นบอกไง ไฟฟ้ากับข้าวน้ำไฟ
นี่บอก Wi-Fi everything Big Papa.
เขาเป็น คนที่ชอบทำ
Yeah, right.
research Wi-Fi พังแบบบางคนจะแบบเรียกโทรศัพท์ตามแบบบริษัทโอ้ยช่วยมาซ่อม Wi-Fi หน่อยแต่เขาจะเป็นคนที่แบบโอ้ย Wi-Fi พังเข้าเลยดู research
저는 약간 좀 혼자 해결하는 스타일 좋아해요.
เก่งมาก
เก่ง
เก่งมาก reliable แต่คนอื่น rely ไม่ได้เลยสุด Who has the best aegyo?
One, two, three, go.
Let's go. Can you show us? Can you show us? คิ้วแบบแฟนคลับละลายแบบ โอ๊ย go อุ๊ยไอ้เจ้าบึ้ง ไอ้เจ้าบึ้ง
This one is not the best one he can do.
Not the best one.
โอเค โอเค
Which one's the best one?
He does the best ones when the camera's off.
เก็บเมมก่อนเมมก่อนเมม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 
그래, 그냥 빅텐 밥 사줘.
วิจักรจี้อีเตเรียง
<laughs> 빅텐. <laughs>
เขินไม่ไหว งงแล้ว
แล้วถ้าเกิดเป็นแบบว่าเซ็กซี่อ่ะ
아, 섹시
씨,
แต่ทำตอนนี้
애교는
ก็ชอบนะ
이거 텐 더 잘해요.
เอาละสิเอาสิ
แต่ไม่ได้พยายามที่จะเอาลุคเซ็กซี่แต่แบบทุกคนแบบ make in the
เซ็กซี่มันทำยากแบบที่มันไม่มี
อ่ะ
เพลง
try try.
เดี๋ยวแฟนคลับหนีอ้าวอันนี้ <laughs> เล่นเกมจ้องตากับแฟนคลับหน่อย มองเข้าไปในแคมป์10 วิ
อุ้ยว้ายเธอ
โอเค
เธอ
คนละ5 วิทำในสไตล์ของตัวเองไป
อันนี้ออกแนวน่ากลัว
Go.
วิ่งข้างหน้าพอวิ่งคือ
อุ้ย เอ้ย
โอเค
โอ้ยเขินอะเฮ้ยเป็นงงเขาเป็นงง You the most funny one. I expect from you. You the most funny one.
Oh!
เฮ้ยเฮ้ยกำลังจะบอกอะไรติดผมอ๋อ
ฉันเชื่อแล้วว่าเธอตลก
ฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วว่าเธอตลก
เราเป็นศิลปินมา 4 ปีแล้วเนอะมันมีอะไรที่แตกต่างจากปีแรกแล้วอัลบั้มเนี้ยมันมีอะไรที่แตกต่างที่อยากจะให้แฟนๆบ้าง
데뷔 4년 됐지만 아직 하고 싶은 거 아직 많아요. 팬들이 한 게 그리고 더 앞으로 더 많이 더 열심히 하고 싶은 마음도 안 생기고.
ครั้งนี้มาเนี่ยมีมินิอัลบั้มมาด้วย
รอบนี้เป็นอัลบั้มมินิอัลบั้มรอบที่4อะครับชื่อว่า Phantom มันเป็นแนวแบบPhantom of the Opera อลังการดูเป็น musical แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงแนวแบบ Hip Hop Trap ความหมายของเพลงนี้คือแบบเหมือนแบบเราจะเอาชนะแบบอุปสรรคทุกอย่างที่เคยอยู่ด้านหน้าแล้วจะเป็นเหมือนแบบเป็นเทพของตัวเองเป็น Phantom ของตัวเองให้ได้เงี้ยครับ
แล้วในปีเนี้ยคิดว่าจะมี plan ทำอะไรบ้าง
네, 2023년에 저희 일단 태국에서는 3월에도 한번 올 거예요. 네, 어떤 태국 많은 아티스트랑 같은 무대에 서 있고요. 그리고 또 4월에는 저희 진짜 태국에서 3년 만에 팬미팅 할 거예요. 4월 1일이랑 2일 여러분 진짜 많이 와주시면 좋겠습니다. 그때 만약에 누나 시간 괜찮으시면은 그때 와주시면 좋겠습니다.
จ้าอยากจะไปเจอแฟนคลับน้องๆด้วยอยากเห็น feeling ที่แบบว่าน้องๆอยู่บนเวทีแล้วแฟนคลับแบบ crazy อย่างเงี้ยอยากเห็นเหมือนกันอยากเห็น performance ด้วย
เดือน 4 วันที่ 1 ที่ 2 ที่ธันเดอร์โดมนะครับ fan meeting ที่ประเทศไทยเราจัดเป็น Exclusive แบบ Special Stage ที่ประเทศไทยโดยเฉพาะครับ แต่ตอนนี้ spoil ไม่ได้จริงๆ แต่ถ้ามาจะได้เห็นแบบ WayV ทำอะไรที่แบบไม่สามารถเห็นที่ประเทศอื่นได้แค่ประเทศไทย
진짜 태국 웨이즈니는 많이 좋아할 것 같아요.
ว้า
ว้าว
อยากให้น้องๆฝากอะไรถึงแฟนๆคนไทยหน่อยค่ะ
처음 데뷔한 후에 처음 태국 왔을 때부터 뭔가 여러분의 열정 때문에 놀랐거든요. 근데 지금 점점 익숙했어요. 그래서 이번에 활동 잘하고 다음에 우리 다음 달도 다시 오지만 다음 다음 달도 다시 오지만 기회 더 있으면 많이 올 거예요. 많이 올 거예요.
Yeah, to all our beautiful WayZennies, thank you for supporting us 4 years, and I hope that we will never let you down and we will be better and better in the future, and I hope that can keep supporting and will be supporting for you too. So keep the positive energy up and let's go.
ก็อยากจะขอบคุณ WayZenNi ชาวไทยทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับ WayV นะครับ แล้วก็ WayV ก็ยังจะมีหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ให้ WayZenNi ชาวไทยดูหรือ WayZenNi ทั่วโลกดูก็อยากให้ติดตามผลงานของ WayV ในอนาคตด้วยนะครับ
저희는 항상 그 우리 웨이즈니랑 같이 성장하고 싶어요. 그래서 저희는 항상 웨이즈니 옆에 있을 거니까 웨이즈니 걱정하지 마시고 우리 같이 화이팅 합시다. 그리고 อยากมาหา 웨이즈니ไทยบ่อยๆครับ รักนะครับ
WayZenNi ไทยสวยครับ น่ารักครับ
Yeah.
แล้วก็ขอขอบคุณพี่คริสกับพี่ปอยมากที่ให้พวกเรามาสนุกมากเลยครับเราก็มีของขวัญมาให้ด้วยครับ
อุ้ยมีลายเซ็นด้วย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ก็คือยืนอย่างนี้แล้วนะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณน้อง ๆ ทุกคนเหมือนกันค่ะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเล็ก ๆ ของพวกเรานะคะ ขอบคุณ SM Global ด้วยที่ให้คิวน้อง หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็ว ๆ วันนี้ อย่าลืมนะ เดือน 4 วันที่ 1 2 เจอกัน
I
wanna know what that's like, what that's like. No problem, good life, what that's like.
พวกเรา WayV